เน็ตบ่ดี มันเน็ตดี เน็ตบ่ดีออกเป็นเน็ต
บ่เป็นเจ้านี่ได้แต่ว่ามันน่าเบื่อ
นี่เห็นบ่ ตัวเน็ตดีใสปิ้งนี่ เน็ตบ่ดี
มันบ่ออกหลายตัวดอกลูกหลาน สิให้ลูกหลานเขายังหลายตัว แต่มันปวดหัว ตั้งแต่เมียเขาด่าเขาก็บ่แฮงแล้ว
เมียผู้ใดคือด่าล่ะปู่
อยู่นำหมู่นี่ล่ะ
เมียบ่
เออ ผู้ลางคนเมียด่าเสียเส้นหมดตัว
เรียกบ่ถืกปู่ ปู่ให้
แม่นบ่ต้องใส่
ตีลังกาบ่เป็น
บ่ครับ ต้องใส่พระรวยเนี่ยบ่ได้ให้เด้อ บ่ได้เมียด่า
วันนี้ล่ะเมียบ่ด่าเมียสิฮัก
จำไว้นะลูกหล่ะ ปู่สิบังตัวนี้ตัวเดียวนี่
บังตัวละปู่
นี่ล่ะ บังตัวนี้ตัวเดียวนี่ จำไว้
บังเลข 4 นี่บ่ปู่
บังเลขตัวนี้กำลังเฮ็ดอยู่นี่ลูกหลานนี่ จะให้ปู่ให้ตรง
บังตัวเขียนไหม หรือบังตัวเขียนแล้วปู่
นี่แหละอยู่ในมือปู่นี่
ตัวใดเนาะบัดนี้เนาะ
นี่แหละ
ตัวกำลังสิเขียนนี่บ่ปู่
นี่แหละ บ่บังซ้ำบ่บังกันแล้วลูกหลานเอ้ย
บัง 7 ก็สิเป็น 4 เท่านั้น การบัง 7 ก็สิเป็น 1 เท่านั้นแหละ
ฟังคำบอกเอา
เนาะ
บัง 7 สิเป็น 41 ท่อนตัวเนาะ
ผู้ใดล่ะมันคือเว้าถืกแท้
บัง 7 สิเป็น 41
อีหล่าเด้อลูกหลาน ปู่ขอให้อีหล่ารวยเด้อลูกเด้อ
สาธุ
เออ มันคือเว้าถืกแท้
ออกไปนี่มันจะได้ไปหาเหมา 41 หมดละปู่เอ้ย
อุตส่าห์ซุ่มไว้ว่าสิเอาเข้าทางเจ้าของผู้เดียวบ่แม่น
เหมา 41 ก็กลายเป็น 47 ที่ไป
เหมา 41 ออก 47
นั่นบัดนี้
เอา
บังไว้ส่ำนี้แล้วนี่ลูกหลานเบิ่งเอาเด้อ คือบัง 621 แหละ กูบ่จักเว้าว่า 92 อยากอายคน
บัดนี้บ่ให้อายเด้
เออ บัดนี้ลูกหลานบ่ต้องอาย ย่างสง่าผ่าเผย ใส่เสื้อก้อจำแขนเด้อ เนี่ย เอาบัดนี้ สามตัว งวดนี้ ให้มันแตกตึม ตึม ตึมดูบัดนี้
มันฮ้อนนี่ปู่
เอาแต่มันสิฮ้อน บ่มันแขนปู่ดอก เบิ่งดีๆ ลูกหลานนี่ นี่ แต่ตัวนี้ปู่บ่บังดอกนี่ ให้ลูกให้หลาน ให้มันเต็มๆ ไปโลด ให้มันสิรวย ให้มันรวยโลด
ติดความรุนแรงมาแล้ว
เออ ตัวนี้ปู่บ่บังเด้อลูกหลานเด้อ บ่มีขึ้นบ่มีลงเที่ยงที่รีปาดบังไฟแสนนี่
ว่าอย่างย่านแต่แขนนั่นละโพ่งแม่
สร้างมันบ่มันแขนปู่หรอก
น้อย
เนี่ย โอ้ แตก แตกแล้วก็แตก
แขนแตกบ่ปู่
แตกบ่มีแตกแขนนั่นน่ะเนี่ยตัวนี้ล่ะตัวนี้มันสิแตกนี่
แตกคักละบาดนี้
บางหนึ่งนี่มันบ่แตก มันเหลืออยู่แต้มเดียว บางเท่านั้นละ
73
ไทยในใจเราตัวนี้ตัวลูกหลานไทยในใจนั่นละ
ตัวลูกหลานไทยในใจเลย
นั่นละ ลูกหลานไทยในใจนั่นละ
735ไหลก้อนสีเบิ้งแล้ว
โอ้บัดนี้ เอาบัดนี้
เอาครับ 735ตัวนี้บ่บังบ่ปูนี่
บ่บัง
บ่บังเลยครับพี่น้อง
แจ้งปัญญังบัด
แจ้งจางปางเลยบัดนี้
สาธุ
สาธุสาธุกันเด้อ
สาธุ
สามตัวเต็มๆเนาะปูเนาะบ่เป็นบ่หงายเด้อปูบ่กลับบ่
ถึง เต็มถึงล้น ถึงความ ถึง แจ้งจางปางบัดนี้
735นะครับ
ผู้บังตัวนี้ตัวเดียวเลยนี่
บังตัวเดียว
เจ็ดกับ ตัวเดียวกันลูกหลานเด้อ
7กับ
1นะคะตัวเดียวกัน
7กับ 1เป็นตัวเดียวกันเด้อครับพี่น้องครับ
ปูเพิ่นเบาๆค่ะ ให้เฮาคิดเอาว่าสั่นปูว่าเนาะ
ให้ลูกให้หลานเด้อลูกหลาน พากันตั้งใจ คน จะมีแต่เขียวใส่ไปกินเลยลูกหลานตั้งใจ ใส่ใจน้ำครอบครัวเด้อลูกหลานเด้อ เฮ็ดอีหยังทำอีหยังให้ลูกให้หลาน ขอให้มีสุข ขอให้มีลาภ ผู้ เขาผู้มาหาปู่ฤาษีอินดำผู้นี้ ปู่สัญญากับเราแล้วว่าเสียเราเก้างวดปู่บ่ให้เก้างวดดอก ปู่สิให้ลูกให้หลานไปเรื่อยๆ
สาธุ สาธุนี้จะปากปูแล้วบาดนี้สาธุสาธุ
ขั้นลูกหลานผู้มาตั้งขาพะวอพะเวียอยู่นี่ผู้เป็นเศรษฐีบ่รวยผู้นี้จากลูกหลาน
สาธุ
ตั้งขาว่าไม่
ค่ะ
ขอให้ลูกให้เต้า
ใจครับใจ
ได้ รวยมีเงินมีทองแล้วลูกหลา แล้วตะลูกตะหลานสิมาสร้างซอยปู่ได้กำแพงเด้อก่อนค่ำปู่เอ้ย เหลือเพื่อมาสร้างลูกหลาเหลือลูกเหลือกินเพื่อมาหาปู่เพื่อมาสร้างซอยปู่ลูกบ่เหลือปู่ก็บ่ว่าดอกกำแพง ให้ลูกให้เต้าให้เมียให้ญาติพี่น้องได้กินได้อยากปู่ก็ภูมิใจเด้อลูกหลาเด้อคำสั่ง มาปู่สิลงโลโก้ให้
พี่น้องไปเบิ่ง
จักมันยังบ่โลโก้เขาว่า
ไปเบิ่งโลโก้น้ำปูปูก็ท่านสมัยแต่มีฮอดโลโก้
ยินเขาว่า
ได้ยินเขาว่า
โลโก้ของกลางห้องโถ ยังก็ยังคงยงคงยังสิ
ฟังไว้ในเรื่องเราไปข้างนอกกันมา
ปูก็เฮ็ดโลโก้งามแท้
เลขหางามบ่เลขหางาม
เอา เล็กน้อย อันมี สาวสองคนเอาเล็กน้อยผู้ชายมาให้เรื่องให้เรื่องห้องอุ้มมากูเห็นบ่ล่ะ เห็นอยู่บ่
คันบ่เอา ก็สิว่ามันก็สิบาปบ่
แต่ว่าเอากันที่บ้าบ่ โอ้ จะได้เอาไว้เขาดิเหรอปู คันเขามาตีใส่เนี่ยมันก็ซีนึงกันเดียว ซีนึงนึงซีกันเดียวมันบ่ล่ะ
เดี๋ยวตะลูกตะหลาน
เด็กน้อยผู้ชาย
ปูบ่ยอมเว้าเลยตัวนั้น
กูบ่ยอมบอกเลยบ่บังไว้บ่
กูมาให้แล้วตะลูกตะหลานเดี๋ยวเด็กน้อยนั่นเด้อ
เออ เออ
เขียนงามอีก
ตัวหนังสือปูท่านสมัยเนาะงามงาม
บนล่างกับแบบนี้เนี่ย ปูเรื่องเขียนอะไร
ปูล็อกไว้เลยมันก็ออก
ไปเลยออกไปเลยคือหมดที่แล้วนะครับ
ตัวนี้อย่าเขียนน้อยนี่ตัวนี้ นี่
ครับ นี่
สังเกตตัวนี้กับตัวนี้เด้อ ปูบ่ขีดตัวนี้ได้
ปูสิบ่มีขีด สิบ่มีขีดก็สังเกตค่ะ
สังเกตนะครับ ตัวนึงที่ขีดนะครับ
โอ้ ตัวนึงสิมีหนึ่งนี่ไหวเนาะ
47
เป็นหนึ่งนี่
ปูสิบังไว้ตัวนี้เนาะค่ะ
ข้างในตรงๆก็จะเอาแล้วล่ะ
ตัวบังก็ตัวบังแค่ สิไปสั่น มันนี่มากเพียง หนึ่ง
ธรรมดาเฮ็ดหยังคือกันน่ะลูกหลานมาหา ต้องมีของแจกของแถมให้ลูกให้หลาน ก็แต่มันต่างบ่แล้ว ผู้ลางคนดวงบ่มีตัวนี้ก็มีผู้ลางคนดวงเขาตัวนี้ก็มี
หนึ่งนี่เพิ่นยังว่าเพิ่นสิตัดเพิ่นสิบังเนาะ
อ้าว
85ค่ะ
เห็นบ่
เพิ่มมาแล้ว
ตัวผมฝันเมื่อคืนนี่ตัวนี้
แม่นบ่อาจารย์
นั่นน่ะ
05
แม่นแล้วครับ
แม่นแล้ว โอ้มันจะเถียงกันแต่ปู
เปียงบ่เปียง
ปูแถมให้
มันยังบอก
คันว่าเฮ็ดหลายก็ขายบ่มีหมดกินเนาะ
บ่หลายครับบ่หลาย นี่เกิดผ่านอยู่ด้วยครับ
ออก
ออก
อย่าเอาทีเดียวแล้วเอามือคุบไปได้นะ
ได้กินได้
ก่อนปูกับตีนเหยียบไปเด้อนั่นมาดิปูเหยียบไปแล้ว
มามือคุบเลย
เหยียบไปแล้ว เหยียบไปแล้วครับบัดนี้
ไปใส่
มา ผมได้บอกทายก ไป น้ำเพิ่นพูดมา
กลับไปเนี่ย เราเรียนกลับไป
ลูกหลาน ปู่เขาขอถวาย
ปู่กอกใหญ่ใหญ่มาแล้วฮะละปู่
โอ้ยลากูบ้าตีลูกหลาน
สาธุค่ะ
โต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 
ช้าดีกว่าไม่มา มาช้าดีกว่าไม่มาปู่ กอกใหญ่ใหญ่มาฮอดแล้วกอกใหญ่ใหญ่มาฮอดแล้ว เอาต่อต่อต่อ
ขอสั่งน้ำดูลูกหลานเอ้ยเร็วมันทั่ว
แล้วครับ วันนี้ไลฟ์สดยาวเลยครับ
ต่อมาเถอะลูกหลาน โอ้
พอดีเลยได้จังหวะ
ได้โชคได้ลาภอีหลีตัวนี่ของนึงมันก็ได้หลายตัวนี่ล่ะคุณเอ้ย
บอกคนตายยายคนฉีกไอ้ตรงนี้เด้อที่เด้อถูกช่องท้ายเอาแหละกันยกเด้อแล้วก็ให้ ญาติโยมของเฮาเพิ่นผู้เพิ่นเพิ่นมาภายหลังให้ทางพระอาจารย์
ปู่คือสูตรเป็นตาแซ่บโพดเนาะ
บุญมีของ ปู่
ผู้ใดบอกยาไงไม่กู มันถือเรียกจนตาโกนตาลุกเด้อ ขอให้ลูกให้หลานมีโชคมีลาภ ทุกคน
สาธุ
บ่ถือ ตั้งแต่ผู้นอนอยู่นั่นล่ะ ผู้นอนอยู่ มันซื้อบ่ได้มันหาบ่ได้มันนอนหลับ
ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะก็เป็นแนวทางดีๆเด็ดๆเนาะค่ะจากปู่ฤาษีอินดำเนาะค่ะพี่น้องค่ะระหว่างที่โตเน้นโตนักนั่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ47เนาะค่ะเพิ่นอาจว่าเจ็ดมันมาบังอยู่อาจจะเป็น41ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะกับพิจารณาดีๆเนาะค่ะพี่น้องก่อนลงทุนเนาะค่ะ ค่ะเพราะว่าตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะพี่น้องป้องไปเด้อมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพี่น้องเด้อมักกะจัดขัดกะพานเนาะค่ะทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางหรือว่าเป็นสื่อกลางให้เท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะถือพิษบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะทางช่องก็มีหยังดีๆก็อยากเสนอให้พ่อแม่พี่น้องป้องไปได้รับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะแอดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องไปหลายๆเด้อค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมในคลิปนี้มาเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะเนาะจังใดก็ฝากช่องไว้ในอ้อมใจพี่น้องป้องไปทุกๆท่านเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้แอดก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะถ้าพี่น้อง คิดอีหยังอยู่ก็ให้ประสบความสำเร็จนะคะพี่น้องเนาะค่ะคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สำเร็จทุกอย่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะขอให้เฮงเฮงรวยรวยค่ะพี่น้องค่ะสุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ